สหรัฐกระชับความสัมพันธ์อาเซียนเพื่อกดดันจีนครั้งใหม่นะครับ ล่าสุดเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีท่าทีที่ชัดเจนมากเลยว่ามองว่าอาเซียนเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการที่จะผนึกกำลังแล้วก็ต่อสู้กับจีน โดยทางรัฐมนตรีต่างประเทศนายแอนโทนีบลิงเคนแล้วก็รัฐมนตรีกลาโหมนายลอยออสตินเนี่ยได้เดินหน้านะครับไปจับมือกับทางอินโดนีเซีย เวียดนาม แล้วก็ฟิลิปปินส์ โดยในเร็วๆนี้นะครับจะมีการซ้อมรบของกลุ่มควอดหรือว่ากลุ่มภาคี 4 ประเทศนะครับ ประกอบด้วยสหรัฐอเมริกา อินเดีย ญี่ปุ่น แล้วก็ออสเตรเลียนะครับ หากเราสังเกตแผนที่นะครับทางภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยเราจะพบว่าทั้ง 4 ประเทศนะครับทั้งสหรัฐอเมริกา อินเดีย ญี่ปุ่น แล้วก็ออสเตรเลียเนี่ยวางตัวกันเป็นแนวเหมือนรูปสี่เหลี่ยมคางหมูหรือสี่เหลี่ยมเนี่ย แล้วพื้นที่ที่อยู่ข้างในสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือพื้นที่ของส่วนหนึ่งก็คือจีน ทะเลจีนใต้ รวมถึงพื้นที่อาเซียนด้วย นั่นจึงเป็นเหตุว่าทำไมสหรัฐอเมริกากับพันธมิตรถึงต้องขยับตัวเข้ามายุ่งกับอาเซียนมากในช่วงหลังนี้ แต่ว่าการซ้อมรบของควอดครั้งล่าสุดที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมีกรณีพิเศษอยู่ครับก็คือเยอรมันเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เยอรมันเนี่ยไม่ได้เข้ามายุ่งกับพื้นที่ทะเลจีนใต้เนี่ยนานกว่า 20 ปีแล้ว แต่คราวนี้เยอรมันเนี่ยตัดสินใจส่งเรือเข้ามาในทะเลจีนใต้ด้วย เพื่อแสดงให้เห็นว่าเยอรมันเองเนี่ยไม่ยอมรับการอ้างสิทธิ์การเดินเรือในบางพื้นที่ ในทะเลจีนใต้ของจีนนะครับ แต่การมาของเยอรมันเนี่ยก็มีแบบเงื่อนไขนะครับ โดยเยอรมันบอกว่า เรือของเยอรมันมาเนี่ยจะเดินเฉพาะในเส้นทางการค้าเท่านั้น แต่จะไม่เดินผ่านช่องแคบไต้หวัน ซึ่งต่างจากสหรัฐที่มีท่าทีที่ชัดเจนว่าสนับสนุนไต้หวันในการ แยกตัวจากจีนแผ่นดินใหญ่ออกมา ดังนั้นเนี่ย ท่าทีของเยอรมันเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าเยอรมันเองเนี่ยยังรักษาระยะในระดับหนึ่งอยู่ ก็คือส่วนหนึ่งก็คือยังยึดหลักการร่วมกับสหรัฐและก็พันธมิตร แต่ขณะเดียวกันเองก็ไม่ได้ไปชนกับจีนตรงๆ เพราะว่าทางเยอรมันเองก็มีผลประโยชน์ทางการค้าร่วมกับจีนอยู่หลายอย่างเหมือนกัน ท่าทีของนางแองเกลาเมเคิลนะครับผู้นำเยอรมันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแองเกลาเมเคิลเนี่ยเป็นผู้นำที่ค่อนข้างมีอิสระในตัวเองสูง ต่างจากเยอรมันเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วที่จะเดินตามสหรัฐทุกฝีก้าวเมเคิลเองเนี่ยค่อนข้างจะพยายามดุลอำนาจระหว่างสองข้างมาตลอด วันนี้เยอรมันเองก็พยายามเล่นบทบาทดุลอำนาจระหว่างทั้งสองข้าง เช่นเดียวกับประเทศในอาเซียนนะครับที่แม้จะไม่ได้ชอบสหรัฐ แต่ก็ต้องมีสหรัฐเนี่ยมาช่วยคานอำนาจกับจีน อย่างเช่นประเทศเวียดนามนะครับ หลายท่านเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำไมเวียดนามถึงมาจับมือกับสหรัฐ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ในสงครามเวียดนามเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยกระทำกับชาวเวียดนามไว้ เยอะมากทั้งเรื่องของการทิ้งระเบิด เรื่องการก่อสงคราม การทิ้งฝนเหลือง ทิ้งคราบมลพิษต่างๆ ไว้ที่ทำให้มีผู้พิการมากมาย แต่ทำไมคนเวียดนามถึงกลับต้อนรับทำไมรัฐบาลถึงกลับต้อนรับสหรัฐอเมริกากลับมาในฐานะพันธมิตรใหม่ นั่นก็เพราะว่า ศัตรูของศัตรูคือมิตรไงครับ เมื่อเวียดนามต้องการจะคานอำนาจกับจีน เวียดนามรู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถจะมีอำนาจทั้งทางการทหารหรือเศรษฐกิจที่จะไปสู้กับจีนได้ตรงๆ เวียดนามก็จึงอาศัยศัตรูของศัตรูก็คือ สหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาช่วยคานอำนาจ เช่นเดียวกันกับฟิลิปปินส์และก็อีกหลายประเทศที่ สหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังมองว่ามีหลายประเทศในอาเซียนเนี่ยที่ไม่ต้องการอยู่ใต้อิทธิพลจีน แต่ขณะเดียวกันก็ โอเคอาจจะไม่ได้ happy อะไรกับชาติตะวันตกมาก แต่ว่าก็ต้องการคานจีนดังนั้นศัตรูของศัตรูคือมิตรที่ดี ขณะเดียวกันนะครับไม่ได้มีแค่สหรัฐอเมริกา ก่อนหน้านี้รัสเซียเองก็เพิ่งประกาศว่าอาเซียนเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่รัสเซียเนี่ยมุ่งเป้าที่จะเข้ามาลงทุน แล้วก็มาสร้างความสัมพันธ์เรื่องของความมั่นคงด้วยดังนั้นหมายความว่าวันนี้อาเซียนกำลังตกเป็นเป้าของทั้งมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา จีน รัสเซีย และแน่นอนอาจจะมียุโรปเข้ามาด้วย นั่นหมายความว่าเราเองเนี่ยมีการเมือง 3-4 ขั้วเนี่ยที่กำลังเข้ามาประลองกำลังกันอยู่ในภูมิภาคอาเซียน เรื่องนี้ก็เป็นบทเรียนให้เราเห็นนะครับว่าการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ของคนในชาติว่าสุดท้ายแล้วประเทศนั้นน่ะจะได้ผลประโยชน์อะไรมากที่สุด หลายครั้งเนี่ยศัตรูของศัตรูก็คือมิตรได้ แล้วก็การนำศัตรูของศัตรูเข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าประเทศเหล่านั้นเนี่ยจะนิยมชมชอบประเทศ ที่เป็นศัตรูของศัตรู เช่น กรณีเวียดนามเนี่ยอาจจะไม่ได้ชมชอบสหรัฐอเมริกามาก แต่เพื่อการคานอำนาจกับจีนเนี่ยก็จำเป็นต้องที่ต้องเอาขั้วอำนาจอีกขั้วหนึ่งเนี่ยเข้ามาคานอำนาจกัน ดังนั้นนี่คือเกมการเมืองระหว่างประเทศนะครับ ที่คนไทยจำเป็นจะต้องรู้และเข้าใจและรู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้ไว้ครับ ฝากทิ้งท้ายไว้สักนิดนะครับ ตอนนี้นะครับกลุ่ม Up for Thai นะครับกับโครงการต้องรอดนะครับ เป็นกลุ่มจิตอาสาที่ช่วยเหลือประชาชนที่รับผลกระทบจากโควิด -19 อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อช่วยลดการเคลื่อนย้ายของประชาชน และก็ลดความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ สำหรับท่านใดนะครับที่ประสงค์จะบริจาคให้กับต้องรอดกลุ่ม Up for Thai สามารถติดต่อได้ตามภาพที่ปรากฏดังนี้ครับ